6 ราศีปังเปิดทรัพย์รับโชคใหญ่ที่มีลัคนาสถิตราศีกรกฎนะครับเป็นราศีเป็นเศรษฐีรวยปังสื่อนำโชคของคนราศีกรกฎนะ ก็ได้แก่ตัวเราเอง ก็ลองดูนะครับวันเดือนปีเกิดของตัวเอง สิงห์นะฮะ มีโชคนะครับเกิดจากตัวเองเกี่ยวข้องกับเรื่องการสื่อสารเล่นเช่นเบอร์โทรศัพท์ลองดูนะฮะสีมีนครับหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมีน เพื่อนคุณนะจะเป็นตัวนำโชค จะเจอกัลยาณมิตรที่ดีเพื่อนพารวยเพื่อนพาเฮงเพื่อนพาปังคือราศีกันนะครับก็มีเกณฑ์นะครับที่จะมีโชคนะฮะนะครับก็ลองดูนะครับ เลขบัญชีบุ๊กแบงค์เลขท้าย3ตัวนะครับหรือนะครับ บัตร ATM เลขตุลนะหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีตุลครับสื่อนำโชคของคนที่ทำงานไง นะครับก็ลองไปดูนะฮะราศีกุมหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกุมครับดูผู้หญิงจะให้โชคนะครับผู้หญิงนี่ต้องเป็นแม่นะเป็น